สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาไลฟ์ค่ะ ประจำวันพุธนะคะ ก็จะเจอกันนะคะ จันทร์พุธศุกร์ค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งกล้องวางมอง สวัสดีค่ะ คุณแม่ท่านใดที่รออยู่ในเรื่องของการกู้น้ำนมมาค่ะ เข้ามาแล้วก็ตามเพื่อนมาได้เลยนะคะ วันนี้พี่กันก็ไลฟ์สองช่องทางเหมือนเดิมนะคะ คือทางเพจแล้วก็ทาง YouTube พร้อมๆกันนะคะ คุณแม่ทาง YouTube จะได้ฟังพร้อมๆกันไปด้วยนะคะ ฟังสด ธรรมดาทาง YouTube จะฟังย้อนหลังนะคะ วันนี้เรามาฟังสดพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่จินดา สวัสดีนะคะ ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ทาง YouTube อาจจะดูแล้ว มองมุมมองอาจจะสูงนิดนึงนะคะ พอดีพี่กันใช้กล้องจากคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้ ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พี่กันนะคะ เรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ชาวระยองนะคะ ที่เป็นห่วงชาวระยองในตอนนี้กับสถานการณ์โควิดที่กำลัง อยู่ในช่วง เปลี่ยนแปลงที่มีอะไรเข้ามาในจังหวัดระยองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่กันก็มีหัวข้อดีๆมาฝากค่ะ เรื่องของการกู้น้ำนมค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ทาง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้มีคนเข้ามาด้วยความรวดเร็วเช่นกันนะคะสำหรับทาง YouTube ค่ะ หัวข้อกู้น้ำนมเนี่ย คุณแม่หลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะสนใจค่ะ ในการกู้น้ำนมนะคะ เออก็แบ่งเป็นสองกลุ่มที่อยากกู้น้ำนมคือหนึ่งคือในคุณแม่ที่หยุดให้นมลูกไปแล้วค่ะ กับกลุ่มที่น้ำนมหดค่ะ อย่างเช่น กลุ่มที่น้ำนมหด อย่างเช่น คุณแม่ที่ น้ำนม เป็นท่อน้ำนมอุดตันแล้วน้ำนมหดไป หรือว่าหลังจากที่คุณแม่ป่วยแล้วตกรอบปั๊มนะคะ หรือว่าการตกรอบปั๊มนะคะที่ทำให้น้ำนมหด คุณแม่ก็อยากจะมากู้น้ำนมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จริงๆแล้วจุดประสงค์แรกเลยคืออยากจะแนะนำเรื่องของ คุณแม่ที่หยุดให้นมไปแล้วและอยากกลับมากู้น้ำนม ส่วนใหญ่บางทีคุณแม่ที่หยุดให้แล้วแล้วอยากกลับมาให้น้ำนมนะคะ ก็จะมีสาเหตุนะคะ มาจากการที่หนึ่งคือแบบช่วงแรกน้ำนมน้อยคุณแม่ก็ท้อแล้วก็หยุดไปนะคะ แต่ปรากฏว่าพอลูกกินนมผงปุ๊บ กลายเป็นว่าน้องกินแล้วงองแง หรือว่านมไม่ค่อยย่อย หรือว่าแพ้นมวัวทำให้คุณแม่ก็อยากกลับมากู้น้ำนมนะคะ หรือบางครั้งคุณแม่ก็ คือบางคนไปทำงานแล้วพอดีได้ออกจากงานนะคะ ก็เลยอยากจะกลับมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็มีนะคะ ที่มาปรึกษาพี่กันค่ะ วันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะแชร์นะคะ เรื่องของการกู้น้ำนมให้กับคุณแม่ค่ะ บางคนก็ถามพี่กันว่าแล้วหนูจะกู้สำเร็จไหมนะคะ หนูจะสามารถกลับไปเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ไหมนะคะ สิ่งที่พี่กันอยากจะบอกคืออยากให้ทุกคนนะคะ ที่อยากจะกู้น้ำนมค่ะ ขอคุณแม่มีใจนะคะ คุณแม่มีใจนะคะ คุณแม่ไม่ต้องหวังผลว่าคุณแม่จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ร้อยนะคะ ว่าจะให้นมแม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ขอให้คุณแม่ลองทำก่อนค่ะ ได้นมแม่ เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น อาจจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้นมแม่ให้คุณแม่คิดซะอย่างนี้ก่อน คุณแม่ก็จะได้ไม่เครียด แล้วก็กังวลกับปริมาณน้ำนมที่ออกหลังจากที่เริ่มกู้ไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้พี่กันมีเทคนิคมาฝากนะคะ ว่าเราจะทำยังไงบ้างที่เราจะต้องกู้น้ำนมนะคะ สำหรับระยะเวลาค่ะในคุณแม่ที่หยุดให้น้ำนมไปแล้วนะคะบางคนถามว่าหนูหยุดให้น้ำนมมาสองเดือนแล้วหนูจะกลับมากู้น้ำนมได้ไหมนะคะขึ้นอยู่กับการกู้น้ำนมนะคะขึ้นอยู่กับหนึ่งกับระยะเวลาถ้าหยุดหยุดให้นมไปนานแล้วแล้วลองบีบหัวนมบีบน้ำนมดูแล้วไม่มีน้ำนมซึมเลยนะคะก็โอกาสนะคะกู้น้ำนมได้มีอยู่แล้วทุกคนทุกคนมีโอกาสหมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหยุดไปนานระยะเวลายิ่งยาวนานการกู้ก็จะทำให้ได้น้ำนมเนี่ย น้อยน้อยกว่าคนที่มีระยะเวลาหยุดเนี่ยสั้นอย่างเช่นถ้าหยุดไปแล้วหนึ่งเดือนกับคนหยุดสองเดือนคนที่หนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้น้ำนมที่มากกว่านะอ่า หนึ่งระยะเวลาใช่ไหมคะสองคือว่าการที่ลูกยังคงดูดเต้าหรือไม่ดูดเต้าคุณแม่ที่ลูกยังคงดูดเต้าเนี่ยจะมีภาษีดีกว่าคุณแม่ที่ลูกไม่ได้ดูดเต้านมนะคะในการกู้น้ำนมสามค่ะคุณแม่สามารถรักษาระเบียบวินัยในการกู้น้ำนมได้ดีแค่ไหนนะคะสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะได้ขนาดไหนนะคะคุณแม่ก็มีโอกาสทำได้มากก็มีโอกาสสำเร็จมากนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเทคนิคนะคะว่าจะทำยังไงนะคะถ้าจะกู้น้ำนมคุณแม่จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนนะคะเอาละค่ะมาเข้าหัวข้อในเรื่องของ กู้น้ำนมกันอยู่นะคะและเดี๋ยวช่วงท้ายพี่กัลจะตอบคำถามค่ะมาดูเทคนิคที่พี่กัลนำมาฝากในวันนี้นะคะ หลักการกู้น้ำนมในห้าข้อที่คุณแม่จะกู้น้ำนมควรทำนะคะ เมื่อกี้พี่กัลบอกแล้วนะเราจะไม่คำนึงถึงผลที่จะได้รับว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมขอให้คุณแม่ลองลงมือทำก่อนนะคะได้บ้างดีกว่าไม่ได้เลยนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยค่ะคุณแม่จะต้องบำรุงร่างกายของคุณแม่ก่อนเลยด้วยอาหาร อาหารที่ครบห้าหมู่ยังไม่พอต้องเป็นอาหารที่บำรุงน้ำนมด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่ร่างกายของคุณแม่ได้อาหารเพียงพอเนี่ยจะมีการสร้างสร้างและหลั่งน้ำนมได้ดีกว่าคุณแม่ที่ลดอาหารหรือกินอาหารที่ไม่เพียงพอค่ะอาหารบำรุงน้ำนมนะคะก็คือ หัวปีอินทผลัมขิงนะคะ เนื้อสัตว์โปรตีนนะคะโปรตีนจากเนื้อสัตว์เยอะๆเม็ดขนุนโหระพานะคะใบตำลึง มะรุมนะคะ เม็ดขนุนต้มนะคะอันนี้ก็คือเราสามารถกินบำรุงน้ำร่างกายคุณแม่เพื่อพร้อมกลับมากู้น้ำนมนะคะ วิธีนอกจากบำรุงน้ำนมแล้วคุณแม่ต้องพร้อมนะคะคือร่างกายต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอมีคนช่วยเลี้ยงดูลูกนะคะเพราะว่าเวลาที่เรากู้น้ำนมเนี่ยเราจะต้องมีการใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการปั๊มนมคุณแม่จะต้องดูว่าเราเนี่ยมีเวลาปั๊มนมไหมมีคนช่วยเลี้ยงลูกไหมส่วนใหญ่ถ้าเป็นแม่ที่ ลูกไม่ได้ดูดเต้าแล้วคุณแม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยโอกาสในการสำเร็จเนี่ย น้อยมากนะคะนี่พี่อาจจะพูดตรงๆนะเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มาก็จะพบว่าคุณแม่กลุ่มเนี้ยจะมีโอกาสสำเร็จน้อยเพราะว่าไม่มีเวลาปั๊มนมค่ะลูกก็ไม่ดูดเต้าเนาะ มาวิธีการที่สองนะคะ การให้ลูกดูดเต้านมก็ช่วยกระตุ้นได้ดีที่สุด พี่กัลถึงบอกว่าในแม่ที่ดูดเต้านม ลูกยังคงดูดเต้านมอยู่เนี่ย มีภาษีดีกว่าคุณแม่ที่ลูกไม่ได้ดูดเต้านม แต่ส่วนใหญ่พบว่าคุณแม่ที่หยุดเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไปแล้ว ก็คือลูกก็ไม่ได้ดูดเต้าไปแล้ว ลูกไปติดขวดแล้วนะคะ แต่พี่กัลก็อยากจะบอกว่าให้ลองกลับมาให้ลูกดูดเต้าก่อนนะคะ ถ้าลูกดูดแม่ก็โชคดีไป แต่ถ้าลูกไม่ดูดนะคะ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำเนาะ คุณแม่ต้องปั๊มนมกระตุ้นให้มีน้ำนมก่อน แล้วน้ำนมพอน้ำนมเริ่มมี คุณแม่ก็กลับมาให้ลูกดูดเต้าทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ เพื่อการดูดเต้านมแม่จะเป็นการกระตุ้นน้ำนมได้ดีกว่าการปั๊มนมนะคะ ทีนี้ในคุณแม่ค่ะ ที่ไม่ได้ให้ลูกดูดเต้านมนะคะ เราก็จะต้องมีการปั๊มน้ำนมค่ะ ข้อที่สามนะคะ มาถึงเรื่องของการปั๊มน้ำนมอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างสม่ำเสมอยังไงนะคะ คือเราจะต้องปั๊มนมอย่างน้อยวันละ แปด ครั้งค่ะ คือที่พี่กัลบอกว่าคุณแม่จะต้องมีเวลา เพราะคุณแม่จะต้องปั๊มนมวันละ แปด ครั้ง ครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นอก ซึ่งนอกจากการที่แม่ต้องมีเวลาแล้วแม่ต้องมีเครื่องปั๊มนมนะคะ ซึ่งถ้าเราจะกู้น้ำนมเนี่ย เครื่องปั๊มนมที่ได้ผลแล้วมีประสิทธิภาพก็คือเครื่องปั๊มนมไฟฟ้า สอง เต้าค่ะ เป็นการประหยัดเวลาคุณแม่นะคะ แล้วก็ทุนแรงคุณแม่ เพราะบางทีใช้เครื่องปั๊มคันโยกเนี่ยค่ะ แรงมันจะไม่สม่ำเสมอ แล้วคุณแม่เนี่ยก็จะเมื่อยมือและเจ็บมือ แล้วก็ไม่ได้น้ำนมก็ยิ่งท้อนะคะ แล้วเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเนี่ยก็จะช่วยนะคะ เลียนแบบการดูดของลูกเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็เหมือนการดูดของลูก ทำให้กระตุ้นน้ำนมได้ดีกว่านะคะ การใช้ปั๊มคันโยกหรือปั๊มหัวบีบนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็ปั๊ม สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ปั๊มนม ปั๊มลมก็ต้องปั๊ม ปั๊มไปค่ะ ได้ขนาดไหนก็ปั๊มไป สม่ำเสมอทุก สาม ชั่วโมง เช่น วันหนึ่งปั๊มรอบหนึ่งปั๊ม สิบโมง อีกรอบหนึ่งก็บ่ายโมง บ่ายโมง แล้วก็สี่โมง คุณแม่ต้องตั้ง ตั้งเวลาไว้เลย และพร้อมกับบันทึกนะคะ บันทึกค่ะ รอบนี้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ บันทึกไว้ด้วย หรือไม่ได้ก็เขียนศูนย์ไปนะคะ คุณแม่ต้องปั๊มนมแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งนะคะ คือคุณแม่ก็จะไปกังวลกับปริมาณน้ำนม แต่พี่กัลบอกก่อนเลย ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ปั๊มไปค่ะ ปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ กลางคืนก็ต้องลุกขึ้นมาปั๊มนะ คุณแม่ต้องให้ได้อย่างน้อยวันละแปดรอบ สำหรับคุณแม่ที่อยากกู้น้ำนม เพราะว่าน้ำนมหด แต่ยังคงเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่นะคะ รวมถึงคุณแม่ที่เอ่อจะกู้น้ำนมหลังจากหยุดไปแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทำนอกจากปั๊มนมสม่ำเสมอวันละแปดครั้งแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่กัลอยากให้ทำคือการทำ พี พี ค่ะ การทำ พี พี ก็จะยิ่งทำให้น้ำนมคุณแม่มาเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะคะ ในคุณแม่ที่จะกู้น้ำนมนะคะ การทำ พี พี เนี่ยเป็นการเลียนแบบการดูดของลูกนะคะ คือดูดดูดแล้วก็หยุดแล้วก็ดูดใหม่นะคะ ในในเด็กเล็กนะคะ ก็จะดูดลักษณะแบบนี้ การทำ พี พี ก็คล้ายการดูดของลูก โดยใช้เวลาทำประมาณ หกสิบ นาที วันหนึ่งนะคะ พี่กัลแนะนำให้คุณแม่ทำการทำ พี พี อย่างน้อยวันละหนึ่งถึงหนึ่งครั้ง ถ้าจะให้ดีขอสองครั้งค่ะ เช่น แปด รอบใช่ไหมคะ ปั๊มนม แปด รอบ มี สอง ครั้งที่ทำ พี พี นะคะ โดยการทำ พี พี นะคะ เดี๋ยวเผื่อแม่ท่านใดยังไม่เคยมาฟังพี่กัลพูด บางคลิปบางไลฟ์พี่กัลจะพูดไปแล้วนะคะ เรื่องของการทำ พี พี นะคะ คือเราจะปั๊มนมนะคะ สิบ นาที ปั๊มนม ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ หกสิบ นาทีนะคะ ปั๊มนม ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ หยุด สิบ ปั๊ม สิบ หยุด สิบ และปั๊มอีก สิบ ค่ะ ก็จะเป็น หกสิบ นาทีนะคะ ในการที่เราระยะเวลาทั้งหมดที่นั่งปั๊มนม หกสิบ นาทีนี้ วันหนึ่งทำสองรอบนะคะ แต่คุณแม่ที่ทำงานนะคะ บางครั้งอาจจะไม่สะดวกที่จะทำ พี พี ก็แนะนำให้ใช้เป็นกลวยแบบกลวยเกาะเต้า กลวยฟีมี่นะ ที่เขานิยมนะคะ กลวยฟีมี่ฟีน่าต่างๆ ที่ไม่ต้องถือกลวยนะคะ ที่ใส่ไปกับเสื้อชั้นในนะคะ ลองหาอุปกรณ์พวกนี้มาใช้นะคะ คือการกู้น้ำนมอ่ะบอกนิดนึงอาจจะต้องลงทุนนะ ลงทุนเครื่อง ลงทุนอุปกรณ์นะคะ แต่สิ่งที่ได้มาพี่ว่ามันคุ้มค่า คุ้มค่าที่ลูกเราจะได้กินนมที่ดีที่สุดสำหรับทารกก็คือนมแม่นะคะ อ่า ปั๊มนมแล้วนะคะ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำต้องมีอีกข้อที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นอดทนไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็อย่าเครียดอย่าไปคาดหวังมากเกินไปนะคะ คาดหวังได้บ้างเพื่อมีเป้านะคะ แต่ว่าอย่าไปเครียดมาก เดี๋ยวน้ำนมจะยิ่งไม่ไหล คุณแม่จะต้องอดทนแน่นอนค่ะ หัวนมคุณแม่นะคะ จากที่เราหยุดปั๊มนมไปแล้ว คุณแม่จะมีความรู้สึกว่าเจ็บเวลาที่เราปั๊มบ้างนะคะ พี่กัลแนะนำว่าในคุณแม่ที่กู้น้ำนมเนี่ย อาจจะต้องทาพวกราโนลีน หรือยาทาหัวนม เพื่อให้หัวนมเราชุ่มชื้น เวลาปั๊มบ่อยๆแล้วไม่เจ็บนะคะ บางทีทำ พี พี เนี่ยก็จะเจ็บเพราะเราปั๊มนานค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ ก็ให้ใช้ทายาทาหัวนมช่วยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณแม่ซื้อมา หรือถ้าไม่มีจริงๆแล้วทาวัสลีนไปก่อนก็ได้ ช่วงที่ไม่มีน้ำนมก็ใช้วัสลีนทาไปก่อน เพื่อให้หัวนมและลานนมชุ่มชื้น ปั๊มเราไม่เจ็บนะคะ แล้วทีนี้คุณแม่บอกว่าต้องอดทนพยายามนานแค่ไหนนะคะ บางทีคุณแม่หลายท่านก็หยุดกลางคันแล้วท้อเนาะ ระยะเวลาในการกู้น้ำนมจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อเราปั๊มนมหรือว่ากู้น้ำนมเนี่ยนานประมาณ สอง สัปดาห์เริ่มเห็นนะคะ จนถึง สอง เดือนค่ะ ระยะเวลาตรงนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่คุณแม่หยุดปั๊มนมไป หรือหยุดเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไปค่ะ พี่กัลเคยเจอเคสนะคะ คุณแม่ลูกอายุ แปดถึงเก้า เดือนประมาณนี้เนาะ แล้วก็หยุดให้นมลูกนะคะ คุณแม่ต้องไปต่างประเทศ ไปทำงานที่ต่างประเทศ คุณแม่หยุดให้นมลูกไปประมาณหนึ่งเดือนเนาะ กลับมากู้น้ำนมค่ะ สุดท้ายคุณแม่ทำสำเร็จนะคะ เคสนี้จากนมแม่ที่หยุดไปนะคะ กลายเป็นนมแม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณแม่ใช้ระยะเวลาในการกู้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่ ที่พี่กัลดูแลมาเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้ากู้ยังไงก็มีนะคะ ดังนั้นความอดทนของคุณแม่เนี่ยไม่เสียเปล่าแน่นอนนะคะ ก็อยากให้คุณแม่มาลองดูสักตั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้นะ เออ วิธีการที่ห้าค่ะ หลังจากที่เราหยุดการให้นมไปแล้วส่วนใหญ่ถ้าเราจะกู้น้ำนมให้สำเร็จเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงก็คือยากระตุ้นนะน้ำนมนะคะ คือถ้ายาแผนปัจจุบันนะคะ ก็คือดอมพาริโดนนะคะ หรือโมทิเลียมเอ็มนะคะ แต่ถ้าเป็นยาโบราณก็จะเป็นยาประสาทน้ำนมนะคะ ที่คุณแม่สามารถไปกินได้นะคะ อย่างเออยาดอมพาริโดนหรือโมทิเลียมเนี่ยค่ะ ก็ถ้าคุณแม่จริงๆพี่แกนอยากให้คุณหมอเป็นคนจ่ายให้นะคะ หรือคลินิกนมแม่เป็นคนจ่ายให้ก็คือมาปรึกษา แล้วก็ประเมินอะไรต่างๆแล้ว คุณแม่เริ่มปั๊มนมแล้วเริ่มเอาจริงแล้วคุณแม่ก็ไปหาคุณหมอ แล้วก็บอกว่าอยากจะ ได้ยากระตุ้นน้ำนม เพราะตัวยาดอมพาริโดนเนี่ยมันจะไปกดตัวโดปามีนนะคะ ที่มันจะทำให้ โปรแลคตินกลับมาทำงานนะคะ ก็คือจะทำให้มีการกระตุ้นการสร้างน้ำนมกลับมาทำงานนะคะ ดังนั้นค่ะ คุณแม่ก็ได้ยากระตุ้นช่วย น้ำนมก็จะยิ่งมาได้ มีโอกาสมานะคะ โดยดอมพาริโดนเนี่ยพี่แกนเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็แนะนำให้กินครั้งละสองเม็ด สามเวลาหรือสี่เวลานะคะ หลังจากมีน้ำนมแล้วเราก็ต้องค่อยๆลดยาลงอีกทีหนึ่งสำหรับยาตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้นะคะ ยาดอมพาริโดนจะมีข้อห้ามใช้ในคุณแม่ที่มีโรคหัวใจนะคะ ที่ไม่ควรใช้หรือมีโรคประจำตัว ควรแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่จะใช้ยา บางคนใช้แล้วก็มีอาการข้างเคียงนะคะอาการปากแห้งนะคะ ใจสั่นอะไรเงี้ยมีได้เนาะ ก็ ก็หยุดไป ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือหยุดไป อาจจะเลือกใช้เป็นยาประสาทน้ำนม นะคะ ช่วยแทนค่ะ เอาละค่ะ ก็เนี่ยค่ะ วิธีการกู้น้ำนมง่ายๆเลย ง่ายหรือเปล่าไม่รู้ ห้าข้อนะคะ คือหลักการที่แน่ๆ คุณแม่จะต้องปั๊มนมอย่างน้อยวันละแปดครั้งนะคะ แล้วก็กินยากระตุ้นน้ำนมช่วยค่ะร่วมกับอาศัยความอดทนความพยายามของคุณแม่นะคะ มีหลายเคสนะคะ ทำแล้วสำเร็จก็เอาใจช่วยคุณแม่ที่อยากกู้น้ำนมนะคะ หยุดไปนานแค่ไหนก็ตาม มีโอกาสหมดนะคะ บางคนถามว่าหยุดไป สามเดือน สี่เดือนนะคะ เราจะกู้ได้ไหมนะคะ บอกเลยค่ะ ลองค่ะ ลองก่อนค่ะ จากไม่ได้นมแม่มาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ นะคะ คุณแม่ลองดูค่ะ